อ่ะปุ๋ยมาถึงปุ๋ย ผมก็ตะหงิดตะหงิดก็เลยต้องไปค้นข่าวเก่ามาสักหน่อยหนึ่งตกลง เราก็ยังอ่านไปนะอนุมัติให้บางรายขึ้นราคาแล้วใช่ไหม
ใช่ข่าวเก่าวันนั้นนะคะคือมันเป็นรายงานจากกลุ่มผู้ค้าและผู้ผลิตปุ๋ยไทยว่ากรมการค้าภายในเนี่ยอนุญาตให้ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายเนี่ยทยอยปรับขึ้นราคาหน้าโรงงานได้แล้วตามต้นทุนแม่ปุ๋ยกับค่าขนส่งที่มันขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีก็จะทำให้ราคาปุ๋ยเคมีในฤดูกาลเพาะปลูกใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยราคามันจะเพิ่มเฉลี่ย 20-30% จากต้นปีอย่างราคาหน้าโรงงานปุ๋ยยูเรียเนี่ยค่ะกระสอบ50กิโลก็จะขึ้นมาอยู่ที่ 1,500 บาทแต่ราคาขายปลีกก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800 เนี่ยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นรายงานข่าวออกมาแบบนี้พูดถึงขั้นว่ากรมการค้าภายในขอความร่วมมือเลยนะคะว่าคนผลิตกับคนค้าบวกกำไรให้น้อยลงหน่อยได้ไหมอย่างเช่นถ้าราคาหน้าโรงงานขึ้น 50% เนี่ยอาจจะขอขึ้นต่อเกษตรกรเนี่ยแค่สัก 25% ครึ่งเดียวก็พอคือเพื่อจะได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายคนขายก็ขายต่อไปได้เกษตรกรก็อยู่ได้
อ้าว แล้วทำไมเมื่อวานนี้นักข่าวเรียนถามท่านอธิบดีกรมการค้าภายในวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมเนี่ยน้องไบรท์
คุณวัฒนศักดิ์อธิบดีท่านบอกว่าไม่เคยอนุมัติให้ผู้ผลิตปุ๋ยรายใดขึ้นราคาท่านบอกอยู่ในระหว่างการพิจารณานะคะและท่านก็บอกว่ามีผู้ประกอบการยื่นขอปรับราคาเข้ามาหลายรายเลย
ได้คุยไลน์กันไหม น้องไบรท์
ค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ก็ปรากฏเป็นข่าวอย่างที่ว่า ทำให้นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยปราโมทเจริญศิลป์
บอกถ้ากระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในไฟเขียวให้ผู้ผลิตปุ๋ยปรับราคาขึ้น 20-30% จริงเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการซ้ำเติมชาวนาที่ผ่านมาราคาปุ๋ยมันก็แพงขึ้นต่อเนื่องอยู่แล้วอนุมัติอย่างเป็นทางการยิ่งพุ่งขึ้นไปอีก
ก็แปลว่าไอ้ที่ไม่อนุมัติก็ขึ้นมาก่อนแล้ว
ค่ะ
ถ้าอนุมัติเป็นทางการยิ่งไปกันใหญ่แน่
แล้วคุณปราโมทท่านนายกสมาคมชาวนาเนี่ยท่านก็ยกตัวอย่างปุ๋ยยูเรียสูตร 40-00 ตอนนี้ราคาขึ้นไปถึง 1,800 ถึง 1,950 บาทแล้ว ส่วนแม่ปุ๋ยสูตร 18 46 0 ทะลุไปที่ราคากระสอบละ 2,000 บาทแล้วถ้าไฟเขียวให้ขึ้นอีก 20-30% เนี่ยชาวนาจะอยู่กันยังไงถอยก็ไม่ได้เพราะว่าลงมือไถหว่านไปแล้วไหนจะมีค่าน้ำมันอีกใช่ไหมคะน้ำมันก็แพงค่าไถหว่านค่าเก็บเกี่ยวอีก
ทุกอย่างแพงหมด
ขึ้นหมดทุกอย่าง เนี่ยค่ะต้นทุนการทำนาต่อไร่พุ่งทะลุไร่ละ 5,000 ไปนานมากแล้ว
ท่านผู้ชมฮะ ไปนครสวรรค์ ร้านที่นครสวรรค์ จึงใจหมงส่งเสริมการเกษตรก็อยู่ขายปุ๋ย อยู่ในเทศบาลเมืองนี่แหละ ตัวแทนจำหน่ายเลยนะนครสวรรค์เรียกว่าค้าส่งด้วยคุณอิทธิสุเมธโชติเมธาบอกว่ายังไง
บอกว่าปุ๋ยแพงเนี่ยมันเดือดร้อนทั้งเกษตรกรทั้งคนค้านะคะผู้ค้าก็คือต้องซื้อมาในราคาแพงเหมือนกันเดิมเนี่ยซื้อกันหลักร้อยตอนนี้ซื้อกันหลักพันแล้วล่าสุดเนี่ยมันไม่ได้แพงขึ้นแค่ 20-30% 30% มันขึ้นไป 40% บางตัวเนี่ยราคาพุ่งเกือบเท่าตัวนะคะ เกษตรกรหลายคนเนี่ยมาบ่นให้ฟังว่าเดือดร้อน แต่ก็ต้องซื้อเนี่ยต้นทุนมันก็สูงขึ้นมากเนี่ยค่ะ
และผลก็คือชาวนาเกษตรกรไม่มีเงินซื้อหรือเงินซื้อน้อย สุดท้าย คุณอิทธิจากจึงใจหมงส่งเสริมการเกษตรบอกก็เลยต้องปรับตัวในการลดปริมาณการใช้ปุ๋ย
ใช่ค่ะใช้แค่ครึ่งเดียวเนี่ยเพื่อให้ต้นทุนการผลิตมันยังไปต่อได้
และท่านผู้ชมเรานึกว่ามันทำได้ใช่ไหม ผลผลิตมันจะลดลงครับ อันนี้เป็นธรรมชาติ ไม่มีรายได้มาฟรีๆใช้ปุ๋ยลดผลผลิตก็ลด
ค่ะ
ผลกระทบก็ไปถึงไหนผมก็บอกว่าจากปุ๋ย ไปถึงผู้บริโภค สุดท้าย ผลผลิตน้อย
ค่ะ
ของมันจะแพง
ใช่
พอของมันจะแพงปุ๊บมันก็ไปถึงข้าวแกงที่ท่านผู้ชมรับประทานนี่แหละ นี่บอกกันก่อนเลยนะฮะ และต้องเตรียมตัวให้ดีด้วยเรื่องปุ๋ยเนี่ยไม่ยอมหาข้อยุติให้มันจบสิ้น ทั้งที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านพูดอยู่ทุกครั้งเวลาท่านให้สัมภาษณ์เรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
สังเกตดูไหม ท่านนายกบอกเลยนะหนึ่ง ราคาก็ต้องพอสมควร มองในมุมของเกษตรกร แต่ก็มองในมุมของคนขายด้วยเพราะถ้าเกิดไปคุมมาก มันก็ขาดตลาด กลายเป็นขาดแคลนถูกไหม